ร้อนพี่น้องร้อน นี่ <coughs> อันนี้ก็ วันนี้เดินพี่น้อง สุกอยู่นะคะ รออีก 3-4 วัน 5 วันนะ ดก พอได้เก็บอยู่จ้ะ แต่ว่าต้องรอเวลา แล้วปีนี้ฝนดีตอนปลายพี่น้อง แบดกข้างหน้านะ เพราะว่าฝนดีตอนปลายนะคะ อาจจะช้าหน่อย แต่ว่าก็ค่อยๆเก็บนะคะ ค่อยๆเดินนะ เดินเลือกนะพี่น้อง เก็บทีเดียวไม่ได้ เสียดายพี่น้องจ๋า พี่น้องดู อย่างเงี้ย อย่างงี้ก็ไม่เก็บเด้อค่ะ ปล่อยเขาไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เก็บเขา ปล่อยเขาไว้ก่อน เขากำลังงาม นี่พี่น้อง อาทิตย์นี้ฝนตกดีนะพี่น้องจ๋า ดีมากเลยค่ะ แล้วอาทิตย์หน้าก็แดด อู้ รอ SaoRenu สเมสเตอร์พอดี พักร้อน 5 อาทิตย์นะ เจอกันแน่นอนนะคะ <laughs> เจอกันแน่นอนค่ะ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว สาวนุขออนุญาตไปช้าๆนะคะ สะออนนะพี่น้อง สะออนนะคะ สะออน เก็บไว้ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เลือกเอาค่ะ ก็มันก็มีบางที่ที่ว่าสุกแล้วนะคะ พี่น้อง ก็มีบางนี่ ตรงต้นนั้นสุกแล้วนะพี่น้อง ลูกใหญ่ แต่ว่าก็เหนื่อยหน่อยนะคะ เก็บแบช่วงนี้ เพราะว่าต้องเดินนะคะ กิโลก็รอไม่ไหวพี่น้องนะ ตามถึงบ้านเลยค่ะ <laughs> เดินมาตามถึงบ้านเลยพี่น้อง สงสาร เขาอยากกินเนาะ คนแก่อยากกินค่ะ คนแก่แถวบ้านนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเก็บพอได้ให้คนแก่กินนะคะ ตามถึงบ้านเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ สงสารอยู่ค่ะปีนี้เนาะ ก็ยังว่านะคะ ธรรมชาติเนาะ แมงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ยาหม่องกินหมดครึ่งกระปุกเลยนี่ พอดีฝนตก ฝนตกแล้วก็แดด ฝนตก แล้วยุง ยุงไม่เท่าไร ยุงก็มีอยู่พี่น้อง แต่ทายาหม่อง เปลืองยา ช่วงนี้ก็เปลืองยาหม่องหน่อย <laughs> เพราะว่าฝนตกนะคะ เอาไป ตอนนู้นก็ นี่แหละ เหนื่อยก็มาทำคลิป นั่งทำคลิปนะคะ <laughs> หายเหนื่อยก็สอนต่อ <laughs> เอาอย่างเงี้ยค่ะ ครีเอเตอร์นะคะ ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ เอาเด้อ สักพักเลยเดี๋ยวเราสาวนุก็จะไปสอนต่อ โอเคค่ะ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้ว โอ้ ร้อน คุ้มเลยวันนี้ ไขมันละลาย <laughs> โอ้ย ผอมแน่เลยช่วงนี้เนาะ นะ โอเคค่ะ